อันนี้จะไปไหนครับเนี่ย
จะไปโรงพยาบาลครับ
ครับเป็นเป็นอะไรครับ
อ่าแมวกัดอะครับ
อ๋อ เมื่อไหร่ล่ะ
อ๋อเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ อันนี้ก็กังวลว่ามันจะเป็นอะไรเนาะไม่ได้ไม่ได้ทำความสะอาดแผลเนาะ
อ๋อไม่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 
อ๋อ แล้วที่บ้านน้ำท่วมเยอะไหมครับ
น้ำท่วมมขนาดนี้
อ๋อแล้วอยู่กันกี่คน
อยู่กันสามคน
อ๋อไม่ไม่ออกมาเนาะ
ไม่ออกมา
อืม
น้ำลึกไม่อยากออกมา
อืม แล้วเดี๋ยวทำยังไงต่อเดี๋ยวต้อง
อ่าเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลให้เขา อาจจะฉีดยาหรืออะไร
อืม แมวมาจากไหนอ่ะ
แมวเลี้ยงที่บ้าน
อืม
เลี้ยงในกรง แล้วก็น้ำเข้าไปแล้วก็ย้ายมันจะเอามาขึ้นบ้าน
อ๋อ อืม
แล้วไป
อืม
อุ้มมันแล้วมันก็กัด
อืม
มันคงกลัว
อืม โอเค ที่บ้านอยู่เอ่อลำบากยังไงบ้างครับ
อ๋อที่บ้านเหรอครับ ก็ได้ข้าวจากที่เนี่ยไปกิน นะ ข้าวจากแขวงกับเวลาเนี่ย
อยู่ อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งเนี้ย
อ๋อ
แขวงที่เนี่ยแต่บ้านอยู่หลังนู้นฝั่งนู้น
มี แล้วมีคนติดในชุมชนเยอะไหม
เออก็มีหลายเหมือนกัน นะ
เขาอยากจะออกมาไหมครับ
เออผมไม่แน่ใจเพราะผมเข้าไปไม่ได้
มันสูง
อ่าน้ำมันลึก
อืม